มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลสุดปลื้มกับฟอร์มลูกทีม หลังเปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลีย์ 3-1 ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชมคลิปวิดีโอครับฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของเฮานำครับ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเผยว่าตนรู้สึกพอใจเป็นอย่างไร กับฟอร์มการเล่นและความทุ่มเทของลูกทีมหลังจากที่ทัพไอ้ปืนใหญ่ เปิดรังเอมิเรตส์สเตเดียมพิชิตเบิร์นลีย์ไป 3-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา อาร์เซนอลขึ้นนำก่อน 1-0 ช่วงทดเจ็บครึ่งเวลาแรกจากเลอันโด ทรอสซา จังไดก็ตามช่วงต้นครึ่งหลังนาทีที่ 54 ทีมเยือนตีเสมอเป็น 1-1 จากจอร์จ บราวน์ฮิล หลังจากนั้นเพียง 3 นาทีเจ้าถิ่นออกนำอีกครั้งหนึ่งเป็น 2-1 จากการโขกลูกเตะมุมแบบจอๆของวิลเลียม ซาลิบาก่อนมาได้ประตูย่ำชัย 3-1 จากการยิงของอเล็กซานเดอร์ ชินเชนโกในนาทีที่ 47 โดยนาทีที่ 83 อาร์เซนอลต้องมาเหลือผู้เล่น 10 คนเท่านั้น เนื่องจากฟาบิโอ วิลล่าได้รับใบแดงจากจังหวะเข้าบอลหนักใส่คู่แข่งชัยชนะนัดนี้เฮ็ดให้อาร์เซนอลขึ้นมารั้งอันดับ 2 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยลงแข่งไปแล้ว 12 นัดมี 27 แต้ม ส่ำกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงแต่ทว่าเรือใบสีฟ้าลงเตะน้อยกว่า 1 นัดครับ มิเกล อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์หลังเกมไว้ว่าผมแฮปปี้หลายๆกับผลงานการแข่งขัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟอร์มการเล่นของเฮา เฮาสร้างโอกาสได้มากมายและเฮ็ดได้ดีกว่าทีมที่เล่นด้วยยากอย่างเบิร์นลีย์ ซึ่งผมก็คิดว่า เฮาคู่ควรแล้วที่จะเป็นผู้ชนะ ส่วนจังหวะใบแดงนั่น VAR ทำถูกต้องแล้วผู้ตัดสินก็ทำได้ถูกต้องเช่นกัน ถือเป็นความเห็นเชิงบวกจากปากของมิเกล อาร์เตต้าครับสำหรับเรื่องนี้สุดท้ายเขาทิ้งท้ายไปบอกว่า พวกเขาตัดสินได้ดีที่สุดแล้วเฮาพยายามทำดีที่สุดเพื่อกดดันทีมหัวตารางคะแนน เฮาทุ่มกันสุดโตเพื่อชัยชนะ และตอนนี้เฮาอยู่ในตำแหน่งที่ดีก่อนพักเบรกทีมชาติ กุนซือชาวสเปนิชวัย 41 ปีเปิดใจหลังเกมว่าจังสันครับ เช่นเคยครับก่อนที่จะจากกันไปครับฝากพี่น้องทุกท่านทุกคนที่ผ่านเข้ามารับชมครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของเฮานำครับ สวัสดีครับ